อ้าวละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Idiot TV นะครับ ก็วันนี้แน่นอนครับผม มีเจ้ายานบินนะครับ หรือ Gustwing เข้ามาใหม่นะ ไอ้เหี้ยนี่มันแปลแบบปัญญาอ่อนอะช่างมัน คือแต่มันเข้าไม่เหมือนเซิร์ฟจีนตรงที่ว่าเราสามารถซื้อได้แค่ หนึ่ง อัน เท่านั้น และคือการที่ซื้อ หนึ่ง อันเนี่ย มันจะแบบทำให้เรา ตัดสินใจในการใช้หางเนี่ยมันอยู่ในส่วนหางยากมาก เพราะว่าอะไร คือผมเลยนะส่วนตัวเนี่ยโอเค ถ้าของมันดีอะ ผมสามารถยอมจ่ายขึ้นแบบเพิ่มขึ้น หรือแบบจ่ายเท่าที่แบบเออเราอยากได้ชิ้นเนี้ยเราก็ยอมจ่ายได้ถูกไหมเพื่อที่จะเอามาฝากสมุดอีกหนึ่งชิ้น และใช้เองอีกหนึ่งชิ้น แต่ประเด็นตอนนี้นะตอนนี้ของไทยนะครับของเซิร์ฟเวอร์สี่ เราสามารถครอบครองได้เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้น มัน จะฝากสมุดไม่ได้ ก็คือวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะ ว่าระหว่างสองอันเนี้ย มันอันไหนมันดีกว่ากันทำไมถึงเปรียบเทียบสองอันนี้แหละมังกรแหละพี่และล่มแหละพี่ ตีกามล่มดีที่สุดครับผม ผมไม่ได้ออฟอ่ะแล้วเปิดล่มของผมตอนตีกาม ล่มของผมเนี่ยคือไม่ได้ออฟแมวเลยเพราะว่าใช้แค่ตอนตีกามอย่างเดียวมังกรนี่ก็ออฟโง่ๆเล่นๆไปเพราะว่าหนึ่งมังกรอ่ะมันไม่ได้ใช้งานจริงบอสที่เราจะสามารถเปลี่ยนแบบจากมังกรมาเป็นแบบแบบมังกรมันตีเลือดเต็มแรงใช่ไหม ที่เราจะสามารถสลับได้ก็หลักๆเลยมันก็มีแค่กามเท่านั้นแหละ กับ Time Holder ซึ่ง Time Holder ก็ damage ของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบทำเป็น damage ล้าหรืออะไรอยู่แล้วผมก็มันแทงอะไรว่ามันต่างกันนิดเดียวอะ แล้วก็คือบวกกับว่าผมออฟอันเนี้ย อ่าอันนี้คือมันไม่อันนี้มันไม่ใช่อันที่ผมใช้อันนี้เป็นอันที่ผมฝากสมุดไว้แต่อันที่ผมใช้อ่ะ มันมี off attack ห้าสิบไงเดี๋ยวเอามารีวิวเปรียบเทียบกันแล้วมันจะรู้สึกแบบอ่ะ มาอ่านสี่สิบกว่า attack อ่ะเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบกันแล้วมันจะแบบเออเฮ้ยเหี้ยนี้มันติด off เดี๋ยวมีนู่นมีนั่น ก็ผมก็เลยเอาอันนั้นอ่ะเข้าไปเก็บสมุดไปแทน นะมันมี attack ก็เลยผมใช้อันนี้ตลอดเลยครับคือที่ผมใช้ประจำก็จะเป็น เจ้ากรองกับ อันเนี้ย Gustwing ที่มาใหม่เนี่ยซึ่งผมจะลองดูว่าอันไหนมันดีกว่ากันก็คือผมลองมาแล้วแหละเดี๋ยวแค่จะมาทำให้เพื่อนๆได้รู้นะคือทุกครั้งที่ผมเอาอะไรมาทำเนี่ยก็อย่างที่บอกไปผมทำตามจริงนะ ก็ก่อนอื่นครับผมก่อนที่จะไปลองอันเนี่ยคือใครกำลังตามหา Gustwing หรือจะเป็นชุดแฟชั่นของชุดดารานี่นะ ชุด star เนี่ยสามารถเข้าไปติดต่อได้ที่สปอนเซอร์ของผมเลยนะครับ นั่นก็คือเจ๊น้ำพัทราพรครับผมหรือเจ๊น้ำการค้า ผมบอกเลยซื้อร้านเนี้ยไม่มีเกลือเนี่ยผมซื้อมาเนี่ยการ์ดวง Gustwing คอสตง costume เนี่ยได้หมดเลยนะ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผม แล้วถ้าเกิดใครกลัวที่จะแบบว่าเออเฮ้ยตัวปงตัวปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ทักมาที่แฟนเพจของผมก่อนได้เลยเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เฟซตัวจริงของเจ๊น้ำให้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะไป test กันที่หอคอยนะครับ ก็ ยาที่กินก็คือสูตรเดิม ผมจะ กินยาที่ผมใช้ตีบอสทั้งหมดเลย มาก็คือกิน Strength B แล้วก็หินร้อย แล้วก็กินน้ำเพราะเดี๋ยวเราจะไปแทงเอ็ดก้ากันนะครับ โอเคของสวมใส่ก็เหมือนเดิมเซตตีบอสไอชุดอะไรที่ถอดออกเพราะว่าเป็นความเชื่อว่า มันเห็นผมจนมันจะได้ให้ผม drop ของนะ เดี๋ยวจะเราจะมาลองที่เราต้องลองที่ Gustwing ก่อน มาเดี๋ยวขอลอง Gustwing ก่อนนะครับ ไป buff โอเค อันนี้ไม่มีอ๋ออันนี้มีอิมนี่ เดี๋ยวเราไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยกลับไปเอาอิมใหม่ เพราะอิมมันอยู่นะ มันอยู่แป๊บเดียวผมเลยไม่อยากเอานะ อยู่ที่หนึ่งสามสามเจ็ดแปดนะ อ่ะหนึ่งสามสามเจ็ด สำหรับ Gustwing มา เรามาลองกรองกัน กองเนี่ย การลองกองเนี่ย เราจะต้องเอา Gustwing ฝากใส่สมุดด้วย ถามว่าทำไมถึงต้องเอา Gustwing ฝากใส่สมุด เพราะว่าถ้าสมมติว่ามึงพี่อาจจะบอกว่าเฮ้ยมึงก็โกงนี่หว่าอย่างนี้มึงก็ได้ Attack เพิ่ม ก็ถูกไง เพราะว่าถ้าสมมตินะ สมมุติเราใช้ สมมุติเราใช้กองอะ ผมถามหน่อย แล้ว Gustwing เพื่อนๆจะ เอา เอาไว้ในแบบในคลังเฉยๆหรอ มันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหม เพื่อนๆก็ต้องเอา Gustwing ไป ฝากสมุดอยู่แล้ว ถูกปะ ก็คือ ทำให้เหมือนกับการทดลองใช้จริงเลยนะ แป๊บหนึ่ง อิมผมหมด อ้าว เจ๊หาย จะเอาอิม มา ผมไปได้ เอ บี อิมมาอีกรอบหนึ่งแล้วครับผม อันนี้ทดสอบกองนะ การ์ดวิ่งอยู่ที่ หนึ่งสามสามเจ็ดแปด นะครับผม หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น แล้วก็ เจ็ดพันแปดร้อย เท่าไหร่ไม่รู้ มา เดี๋ยวเรามาลองเจ้ากองกัน แล้วเรานี้เราใส่การ์ดวิ่งเข้าไปในสมุดนะ เพราะว่าได้ เอ ที เค เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอ้ย ผมลืม buff เปล่าวะ หนึ่งสามสองแปดสองหกแปด อ่า เดี๋ยวเอาอีกใหม่อีกทีเพื่อความชัวร์แล้วกัน เมื่อกี้น่าจะลืม buff ไหนไปหนึ่ง buff มา test ให้ดูเรื่อยๆได้เลย ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับ ว่าอันเนี้ยเองเนี่ย ผมคลิปเนี้ยผมมาตอนคืน แต่คือผมก็แบบ คือกูสงสัยมาตั้งแต่เช้าแล้วอะ <laughs> ว่าแบบมึง แม่งดูเหมือนไม่แรงกว่าอะไรไง แบบเราคนทำ damage บอสเราจะรู้ไง มา เฮ้ย กดผิด ไอ้เหี้ยบอสตายเลย <laughs> ไปกดซูมจอนะ ขออภัย มามาอีกรอบหนึ่ง สำหรับกรองนะ เร็วๆ อิมเหลือกี่วิ อิมเหลือสิบเก้าวิ ได้อยู่ครับ หนึ่งสามสามเจ็ดแปด อิมน่าจะยังไม่หมด กับ หนึ่งสามสองแปดสอง คือสรุปว่า Gustwing แรงกว่า อันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าสำหรับส่วนตัวผมนะ ที่คิดว่า Gustwing อะแรงกว่าสำหรับตัวผม เพราะว่าหนึ่ง อ่า ผมจะถอด Gustwing ออกมาให้ดูก่อนนะครับ โอเค คือ เอ ที เค ผมค่อนข้างที่จะเยอะครับผม มันก็เลยทำให้ Gustwing แรงกว่า เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ เอ ที เค ผม เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ถ้าผมใส่ Gustwing เข้าไปล่ะ เอ ที เค เอา buff หมด เอ ที เค ผมขึ้นมา แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แม่งขึ้นมาเกือบ สามร้อย เลย เนี่ย มันเลยทำให้ Gustwing ของผมเนี่ยแรงกว่ากรอง ซึ่งสำหรับเพื่อนๆหลายคน เอ ที เค อาจจะยังไม่เยอะ Gustwing เนี่ยมันก็เลยอาจจะยังไม่แรงกว่ากรองนะ แล้วก็บวกกับด้วยคำที่ว่าเราไม่สามารถหาอีกหนึ่งอันมาฝากสมุดได้เนี่ย มันเลยแบบยังไม่ค่อยเห็นความต่าง ผมว่าเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถหาอีกหนึ่งอันเนี่ยมาฝากสมุดได้ เราจะเห็นความต่างมากกว่านี้ ก็คือต้องฝากสมุดเอาไว้ง่าย แต่ส่วนตัวนะผมให้ภาษี Gustwing ดีกว่านิดนึง เพราะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนบ่อย อย่างถ้าเกิดเป็นกรองเงี้ย เราไปตีพวก orc พวกอะไรเงี้ย ที่เป็นกึ่งมนุษย์ orc สปาชาย โคบอล กอบบิน มันตีไม่ได้ หรือแม้กระทั่งตีคนเนี่ยมันก็ตีไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น มันโจมตี monster ที่ไม่ใช่กึ่งมนุษย์แรง แต่ Gustwing เนี่ยไปได้ทุกที่ ถามว่าคุ้มกับราคาไหมอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะโอเคครับผม มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ายิ่ง Attack เรามากขึ้น เปอร์เซ็นต์ Attack ที่เอาไปคูณเนี่ยมันก็ทำให้เราแรงขึ้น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 เรื่อยๆนะ โอเค สรุปก็ผมคิดว่ามันคุ้มค่าการลงทุนแล้วกันสำหรับ Gustwing และสุดท้ายนะครับ ฝากสปอนเซอร์ของผมนิดนึงนะครับ กับเจ๊น้ำการค้า อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย